เราคำทักทายด้วยการสวัสดีคนไทยที่ใช้ออกซิเจนร่วมกับผมนะครับ วันนี้วันอังคารที่หนึ่งพฤศจิกายนนะครับผมมีบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนัดสุดท้ายนะครับผมก็วิเคราะห์และคำนวณแล้วไปหามาหนึ่งคู่ครับเป็นคู่ระหว่างลิเวอร์พูลเปิดบ้านรับการมาเยือนนาโปลีครับตอนนี้นาโปลีเป็นแชมป์กลุ่มนะครับผมส่วนลิเวอร์พูลอยู่ที่สองนะครับแต่ว่านัดนี้เล่นในบ้านของลิเวอร์พูลนะครับผมอ่ะเดี๋ยวมาวิเคราะห์กันดีกว่าว่าคู่นี้จะ ผลเป็นยังไงแล้ว ถ้าจะเล่นแล้วเราจะไปฝั่งไหนดีนะเดี๋ยวไปดู line up ของทั้งสองทีมกันเลยดีกว่าครับผมอ่า วันนี้ลิเวอร์พูลเจ้าบ้านนะครับมา สี่ สอง เอ้ย สี่ สาม หนึ่ง สอง นะครับผมผู้รักษาประตูใช้เป็นอลิซงเบเกอร์นะครับผมแล้วก็แบ็กซ้ายครับผมใช้เป็นเอ่อทาซิมิคาร์แบ็กขวาใช้เป็นอเล็กซานเดอร์อาร์โนนะเซนเตอร์ยืนคู่กันใช้เป็นเวอร์จิลฟานไดยืนคู่กับโคนาเต้นะครับผมส่วน แดนกลางครับขยับมาดูแดนกลางสามตัวครับฝั่งซ้ายก่อนปีกซ้ายใช้เป็นเคอร์ติสโจนนะแล้วก็ฝั่งขวาใช้เป็นฮาวิเอเลียสแล้วก็เซนเอ่อแดนกลางจ๋าๆเลยครับจอมครองบอลจอมทำเกมของเราใช้เป็นฟาบินโยนะอืมส่วน กลางรุกนะมีหนึ่งคนใช้เป็นฟาบิโอคาวาโยนะครับผมแล้วก็หน้าเป้าสองตำแหน่งครับเป็นดาวินนูเยสประสานงานกับโมฮัมเหม็ดซาร่านะครับผมสำหรับ line up ของลิเวอร์พูลครับ ก็ถือว่าเป็น line up ที่แพ้ ลีดยูไนเต็ดมาหนึ่งประตูต่อสองแล้วครับคาบ้านเลยน่าเกลียดมากๆนะครับผมอ่ะเดี๋ยวไปดู แผนการเล่นของทีมเยือนนาโปลีกันบ้างครับวันนี้นาโปลีจัดแผนโดยฮูสกอร์วันนี้มา สี่ สาม สาม นะครับผมผู้รักษาประตูใช้เป็นเมเลตนะครับผมแบ็กซ้ายใช้เป็นโอลิวิล่าครับผมแล้วก็แบ็กขวาใช้เป็นดิโลเรนโซนะอืมเซนเตอร์สองตัวยืนคู่กันเป็นมินแจยืนคู่กับยืนคู่กับออสติกานะครับผมขยับมาดูแดนกลางสามตัวครับผมฝั่งซ้ายก่อนนะฝั่งซ้ายใช้เป็นซีเลียนสกี้นะครับผมแล้วก็ฝั่งขวาใช้เป็นเอนดอมเมเล่นะแล้วก็ตรงกลางจ๋าๆเลยใช้เป็นโรบอสกานะ ขยับไปดูหน้าสามตัวครับของนาโปลีกัน ฝั่งซ้ายก่อนครับหน้าด้านซ้ายนะครับผมเป็น เอฟ ดับเบิลยู แอล นะใช้เป็นโอ้ชื่อมันอ่านโคตรยากเลยคาวารัสสเคเรียนะครับผมแล้วก็ฝั่งขวาใช้เป็นโปลิตาโน่ครับผม หน้าเป้าครับหน้าเป้าใช้เป็น ลาสปาโดลี่นะ ฟังแล้วหิวเลยปาโดลี่โอเคก็ถือว่าเป็น line up ที่ เอ่อ ผิดคาดนิดหน่อยนะ ตอนแรกผมคิดว่าโอซิมเฮนจะลงเป็นหน้าเป้า แต่ก็ว่าอย่างว่าครับเข้ารอบไปแล้วสำหรับนาโปลีตอนนี้ก็นัดนัดนี้อาจจะ เป็นนัดที่สามารถลุ้นแชมป์กลุ่มได้ไหม จริงๆแล้วในความเป็นไปนี่เป็นไปได้นะครับ แต่ว่าค่อนข้างยากเพราะว่าลูกได้เสียนาโปลีค่อนข้างหนักครับ ต่อให้ลิเวอร์พูลชนะนาโปลีนัดนี้ ก็ ยากที่จะเป็นแชมป์กลุ่มนะ เพราะว่าคะแนนจะเท่ากัน ถ้าจะเป็นแชมป์กลุ่มได้ลิเวอร์พูลต้องชนะประมาณ เอ่อ แปดศูนย์ เก้าศูนย์ เลยครับ เพราะลูกได้เสียห่างกันค่อนข้างเยอะอยู่เหมือนกันนะ อ่ะเดี๋ยวไปอัปเดตรายชื่อนักเตะที่มีอาการบาดเจ็บและไม่ได้ลงในนัดนี้นะครับผม ไปเริ่มกันที่เจ้าบ้านก่อนนะครับผม ก็ค่อนข้างหายไปหลายคนเหมือนกันครับผม รายแรกก็จิโอมาติก อืมตัวนี้ก็จอมเก๋าเหมือนกันนะ รวมไปถึง แนวหน้าครับผม มีหลุยส์ดีอาร์ตครับผม แล้วก็ เดียโก้โจต้า อ่า แล้วก็มาแดนแดนแดนกลางนะครับผม แดนกลางหายไปก็มีนาบีเกต้านะครับผม สำหรับลิเวอร์พูลนะกระทบค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะ ส่วนนาโปลีค่อนข้างจะอยู่กันครบนะครับผม จะมีแค่ผู้รักษาประตูจอมเก่าอย่างซิริกูครับผม ที่หายไปนะ อ่ะ เดี๋ยวไปดูหกนัดหลังสุดของทั้งสองทีมกันดีกว่า ว่าฟอร์มเป็นอย่างไร ไปดูฟอร์มของเจ้าบ้านก่อนนะครับผม หกนัดหลังสุดนี่ชนะสี่แพ้สองครับผม แพ้ล่าสุดก็นั่นแหละครับลีดหนึ่งประตูสองคาบ้านเลยขี้หมาแห้งมากนัดนี้ ดูแล้วก็ผิดหวังนะ ผมก็ใส่ไปหนักหน่วงและรุนแรงนะช่วงนี้เจ็บนะ แทงคู่ไหนเจ็บตลอดเลย แต่ว่าคู่นี้ต้องมาลุ้นกันว่าจะได้หรือจะเสียโดยการวิเคราะห์ของผมนะอ่ะไปดูฝั่งทีมเยือนครับว่าฟอร์มหกนัดหลังสุดเป็นอย่าง หกนัดหลังสุดของทีมเยือนนะครับผมแพ้ไม่เป็นแล้วก็ไม่มีเสมอครับชนะรวดเจ็ด หกนัดติดนะครับผมโหดสัตว์ข้าวผัดเพิ่มหมูเลยโหยถือว่าโหดมากครับนาโปลีช่วงนี้ครับแพ้ไม่เป็นนะเออรูปแบบเกมก็ค่อนข้างดูดีเลยครับผมต้องชมหน้าซ้ายฝั่งเขาครับ คาวาลัสนักเตะจอร์เจียครับถือว่าเป็นที่จับตามองของหลายๆทีมครับเพราะว่าโชว์ฟอร์มได้ดีมากสำหรับนาโปลีอ่ะเดี๋ยวไปดูสถิติที่พบกันนะครับของทั้งสองทีมกันดีกว่าว่าใครเจ๋งกว่าใครนะ หกนัดหลังสุดที่พบกันของทั้งสองทีมนะครับเป็นนาโปลีครับผมที่ ชนะถึงสี่ครั้งนะลิเวอร์พูลชนะแค่ครั้งเดียวแล้วก็เสมอกันหนึ่งครั้งนะครับสถิติออกมานี่นาโปลีเหนือกว่าค่อนข้างเยอะนะครับเราก็ต้องมาลุ้นกันว่านัดนี้จะเป็นอย่างไรจะไปออกฝั่งไหนก็ต้องมาลุ้นกันอีกทีนะครับผมเดี๋ยวไปดูเรื่องของราคาคู่นี้กันดีกว่าราคาคู่นี้เปิดมาเป็น เจ้าบ้านครับลิเวอร์พูลครับผมต่อราคาครึ่งลูกนะ ศูนย์จุดห้า นะ อืมสถิติที่ผ่านมา สองทีมนี้นาโปลีค่อนข้างดูดีกว่าค่อนข้างชัดเจนเลยนะครับผมแล้วก็วันนี้ไปเยือนลิเวอร์พูลถึงแม้ว่าจะเข้ารอบไปแล้วก็ตามนะแต่ก็ มีโอกาสที่จะแบ่งแต้มได้นะ แต่ว่าส่วนตัวแล้วนะ อันนี้เป็นการวิเคราะห์ส่วนตัวของผมนะ ความชอบส่วนตัวนะ ต้องบอกงี้นะ ผมขอให้เป็นลิเวอร์พูลน่าเล่นกว่านะ เพราะอะไร อืม เพราะว่านาโปลีอย่างที่บอกครับ นาโปลีเข้ารอบไปแล้วครับ ลูกได้เสียก็ดีกว่า ผมว่าเล่นแค่ประคอง อ่า อาจจะมีดาวรุ่ง อาจจะมีนักเตะสำรองเอามาผลัดเปลี่ยน อ่า รองเท้าฝึกประสบการณ์ในการเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนัดนี้ก็เป็นได้นะ แต่ลิเวอร์พูลถึงแม้ว่าจะเข้ารอบเหมือนกัน แต่ผมยังเชื่อว่า เป็นศักดิ์ศรี เป็นแค้นที่ต้องชำระ เพราะว่านัดที่แล้วโดนไปหนักเหมือนกันนะ แล้วก็ฟอร์มที่แล้ว ฟอร์มนัดที่แล้วสะดุดลีดยูไนเต็ดแบบน่าเกลียดเลยครับ ถึงแม้ว่าจะเล่นดีกว่าก็ตามนะ แต่นัดนี้ผมว่าลิเวอร์พูลใส่หนักครับผม เออ วิ่งสู้ฟัดเอาใจแฟนบอลแน่นอนครับผม ยังไงก็ขอฟันธงไปที่ลิเวอร์พูลสู้ได้แน่นอนครับผม อ่ะก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับเพื่อนๆที่ไม่รู้ว่าจะแทงอะไรแล้วก็หาคู่เด็ดๆอยู่ก็เอาคลิปผมไปประกอบการตัดสินใจผมพูดเสมอว่า เล่นแบบพอประมาณนะครับ ไม่ต้องเล่นหนักมากเพราะว่ามันไม่มีอะไรแน่นอนครับ แต่ส่วนตัวผมขอฟันธงไปที่ลิเวอร์พูลครับ ก็สามารถเล่นได้เหมือนกันนะ แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้มียูฟ่าอีกอีกหลายๆทีมเลยเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมวิเคราะห์แล้วก็จะทำคลิปออกมาให้ดูให้ชมใหม่ละกัน เดี๋ยวงั้นขอลาไปก่อนแล้วกันครับผมงั้นก็ลงทุนแบบพอประมาณนะครับผมการพนันมีได้มีเสียอ่าเล่นแบบพอประมาณนะครับผมถ้าว่าเสียมาสุดท้ายแล้วอ่า เราก็อย่าให้มันกระทบกับชีวิตเรามากเกินไปนะอ่ะฝากไว้แค่นี้แล้วกันโอเคลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับวู้ฮู้แบะไปละ